นี่นะครับก็คือเหรียญที่ผม สะสมมาได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับกับราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาก็แค่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ 1,500 1,600 เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อมาใช้ได้ ประมาณ5เดือนครับ อยู่กับผมมาประมาณ5เดือนนะครับแต่ก็ ออกเดิน หาเหรียญนะครับหาเศษเหรียญที่เด็กทำตกตามสนามเด็กเล่นนะครับ ก็ได้มาเหรียญมา พอสมควร ก็อาจจะไม่มาก นะครับสำหรับบางท่านก็คิดว่าแค่เศษเหรียญก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับผมมันคือความ คือประสบการณ์ที่ดีนะครับ นี่นะครับก็คือเหรียญที่ผม สะสมมาได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ตลอดเวลาที่ระยะเวลาที่เครื่องตัวนี้อยู่กับผมมานะครับประมาณ5เดือนนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้ เดินทุกวันนะครับ ผมไม่ได้เดินทุกวันไม่ได้ออกเดินทุกวัน ก็ ส่วนมากก็จะเป็น วันเสาร์อาทิตย์ หรือว่า บางเดือนนะครับก็ทิ้งไว้เป็นเดือนเลยนะครับก็ทำ ภารกิจอย่างอื่นนะครับบ้าง อันนี้ก็ใช้เวลาว่างเดินนะครับ ก็จะมีเหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาทเหรียญ2 บาทเหรียญ1 บาทนะครับ ปะปนกันไปนะครับ นี่เราสะสมกันไว้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ 4,000 บาทแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพระเครื่องนะครับ ที่ พระเครื่องส่วนมากก็จะหล่นตามสนามฟุตบอลนะครับ นี่ครับ หล่นตามสนามฟุตบอล นี่ครับก็ถือว่า ท่านอยากรู้กับเรา <laughs> เพราะว่า ท่านน่าจะเลือกเราเพราะว่าอยู่ฝังดินอยู่ตั้งนานก็ไม่มี ใครไปเจอนะครับก็เราไปเจอก็คือ ท่านน่าจะอยากอยู่กับเรานะครับ ส่วนเหรียญก็นี่ครับก็จะมีใหม่บ้างนะครับนี่ก็เป็นเหรียญใหม่ๆเหรียญเก่าบ้างปะปนกันไปนะครับ เป็นเหรียญ นี่ครับอย่างพวกนี้ก็คือจะฝังดินอยู่นานแล้วนะครับ ฝังดินอยู่นานถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆก็คือ เป็นเหรียญใหม่ๆก็คือเขาเพิ่งทำตกใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ก็ในกลุ่มนะครับในกลุ่มจะมี น้ำยาล้าง นะครับ เป็นน้ำยากรดเมติกอะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ยังไม่ได้นำมาใช้นะครับ ก็กะว่าจะ เก็บไปเรื่อยๆก่อนให้มันเยอะๆก่อนนะครับก็ บางทีก็อาจจะสั่งน้ำยาจาก เพื่อนๆในกลุ่มมา ใช้ล้างนะครับล้างแล้วก็น่าจะสะอาดดี ครับก็ ถือโอกาสนี้แชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังสนใจ ในเครื่องตรวจจับโลหะแบบนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังสนใจกำลังศึกษาอยู่ก็ ฟังคลิปนี้ก็เผื่อเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ สนใจมานานแล้วนะครับแต่ก็สมัยก่อนๆนะครับ 4-5 ปีนู้นก็ ยังไม่มีกลุ่มก็ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มแบบเข้ากลุ่ม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มนะครับ ก็คือจะอยู่ดูตาม YouTube แล้วก็จะเห็นเขาเอาเครื่องออกมาเทสนะครับ ก็จะมีเครื่อง เป็นพวก standard นะครับเป็นเครื่องที่มันมีราคาที่ ค่อนข้างสูงนะครับสมัยนั้นประมาณหมื่น up นะครับผมก็ตอนนั้นก็ไม่มีงบนะครับ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีงบนะครับ <laughs> ก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เป็นเครื่องถ้าเป็นเครื่องพวก ที่แบบ standard นะครับที่เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มเขาใช้กันนะครับ มันจะมีค่า ID บอกนะครับว่า สมมติว่าถ้าเป็นเหรียญนี่เป็นเหรียญ10ก็จะมี ID เป็นของเหรียญ10 ID ถ้าเป็นเหรียญ5ก็จะมี ID เป็น ค่า ID เป็นเหรียญ5นะครับเหรียญ2บาทเหรียญบาทก็เป็น ID ของมันไปนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากนะครับก็คือ มันจะแยก เราจะ ไม่ได้เหนื่อยนะครับ กับการขุดหา นะครับ อย่างผมนี่ก็คือเครื่องนี้นะครับ แรกๆได้มานะครับก็คือ ก็ ขยันนะครับขุดแหลกเลยนะครับตอนแรกๆก็ แบบ บ้าพลังอะไรประมาณนี้ครับขุด เจออะไรก็เสียงดังไปก็ เอะอะเป็นขุดเอะอะเป็นขุดนะครับ แต่ก่อนขุด ขุดนะครับหลุมก็ความกว้างก็จะประมาณจานนะครับความลึกก็จะประมาณเกือบฝ่ามือเลยนะครับขุดลงไป ตอนแรกๆก็สนุกดีนะครับก็ไม่เหนื่อย ได้ของมีค่าบ้าง ไม่ได้บ้างนะครับก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าหลังๆมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยเพราะว่าเราไม่ตรงจุดไม่ตรงเป้านะครับก็คือ เครื่องตัวนี้มันจะไม่มี pinpoint นะครับในตัวนะครับ ก็เลยได้ซื้อ นี่นะครับ pinpoint ตัวนี้มานะครับ ก็สั่งมาใช้ ก็คือตัวนี้นะครับแต่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ถูกนะครับตัวราคาเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีมากเลยนะครับก็ มีขายนะครับใน Lazada เครื่องนี้ก็มีครับใน Lazada ก็เยอะแยะครับ ผมไม่ได้ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเป็นพ่อค้าอะไรนะครับก็คือ ก็มา เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยนะครับ ก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับช่องเล็กๆของผม ถ้าท่านไหนที่ชื่นชอบ ในการ หาสมบัติแบบนี้ก็ ลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังจะ หา สมบัติต่อไปนะครับ <laughs> เดินต่อไปเผื่อจะโชคดีสักวันนะครับ ครับคลิปนี้ ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ